วันนี้มาโหลดสอนโหลด mod Too Many Item แปลมาจากไหนวะจำไม่ได้แล้ว ก่อนอื่นเข้า Play Store mod Minecraft นี่อันนี้ เดี๋ยวก็อัปเดต ไม่ใช่ละ ที่มันเป็นหน้า creeper มันอยู่ไหนวะ ถ้างั้น ถ้าเกิดหาเจอแล้วก็ เนี่ยหน้า creeper เงี้ย เนี่ย รูปบนด้านซ้าย รูปอย่างเงี้ย minimap ไม่ใช่ นี่ไง Too Many Item โหลดเลย กด Install โหลด โหลดเสร็จแล้ว ก็ Bulk Launcher เราไปเปิด mod ได้เลย รู้อาชีพเปิด mod แล้วนี่ น่าจะรู้กันแล้ว งั้น ลาก่อน คลิป 4 ก็จบแค่นี้ มีบอกแค่นี้แหละ หมดแล้ว